สวัสดีศิษยานุศิษย์บ้านสุวรรณบัญชาและกัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านอาจารย์ชื่ออาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาอาจารย์เป็นนักพยากรณ์เป็นนักตรวจดวงชะตาโดยใช้บารมีท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณในการสื่อสารผ่านทางจิตของอาจารย์และบอกกล่าวเรื่องราวโดยใช้ไพ่ทำนายเป็นการเปิดเพิ่มหรือเสริมเติมแต่งข้อความในลักษณะของการอธิบายความหมายเพิ่มก็ดีย้ำเตือนความหมายบางเรื่องให้เหมาะสมก็ดีเป็นการแนะนำหรือให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่มาตรวจดวงชะตาที่บ้านสุวรรณบัญชาวันนี้อาจารย์จะมาตรวจดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์ในเดือนมิถุนายนนะพ.ศ. 2565 แต่ก่อนที่พวกท่านจะรับชมเนื้อหาหรือเข้าไปฟังคำทำนายอาจารย์ขออนุญาตให้พวกท่านช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยเพื่อเป็นค่าครูให้อาจารย์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาอาจารย์ขออนุญาตอธิษฐานต่อหน้าพ่อท้าวเวสสุวรรณแล้วก็อธิษฐานต่อไพ่เพื่อเป็นการเปิดคำทำนายให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์ในเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2565ผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์ดวงของท่านในเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2565 จากคำอธิบายหรือคำบอกกล่าวของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณมีเนื้อหาใจความดังนี้ในส่วนของเรื่องการงานเดือนนี้เป็นเดือนที่พวกท่านมีโอกาสสำเร็จงานค่อนข้างสูงมีโอกาสที่จะปิดยอดปิดเป้าหรือดีลลูกค้าดีลโปรเจกต์และได้รับการยอมรับหรือการเซ็นสัญญาก็ได้เป็นเดือนที่มีโอกาสที่สำเร็จในงานหลายๆอย่างเลยทั้งเรื่องของการเจรจาต่อรองทั้งเรื่องของการประสานงานทั้งเรื่องของการปิดออเดอร์หรือปิดจ็อบลูกค้าใหม่ๆก็ตามแต่จะมีความกังวลหรือมีในลักษณะของความไม่มั่นใจของท่านเองเนี่ยที่เป็นอุปสรรคดังนั้นอาจารย์แนะนำผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์พื้นฐานดวงของท่านมีโอกาสสำเร็จเกิน 80% หรือ 75% ขึ้นไปดังนั้นวิธีเสริมตัวเองหรือทำให้สำเร็จได้มากกว่าที่อาจารย์แนะนำเมื่อกี้ก็คือ 80% มีโอกาสทำให้เป็น 100% ได้ก็คือพยายามมั่นใจในตัวเองก่อนพยายามเลิกกังวลในความไม่สำเร็จหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการคิดในเรื่องของการขัดขวางความสำเร็จของเราให้ตัดออกจากหัวก่อนให้ตัดออกจากความคิดของระบบของเราก่อนแล้วก็โฟกัสเรื่องงานให้เต็มร้อยดูซิว่าทำได้จริงหรือเปล่าพยายามอย่าสนใจคำพูดของคนที่ทำงานร่วมกันคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งเจ้านายเราพยายามตัดตรงนั้นออกก่อนพยายามลองทำงานให้เรียบร้อยดูก่อนอาจารย์เชื่อนะว่างานจะสำเร็จค่อนข้างสูงวิธีการเสริมหรือการทำบุญเสริมเคสเสริมดวงเพื่อให้งานสำเร็จสำหรับผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์คือ1เลยการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาที่อยู่ใกล้บ้านเราสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้บ้านเราหรือครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่บ้านเราเลยก็ได้ขอให้ท่านเมตตาเปิดทางให้ ขอให้ท่านดลจิตดลใจให้ลูกค้าฟังเราคอยตามเราหรือเชื่อเราก็ได้พยายามสวดพระคาถาที่เป็นเกี่ยวกับการเมตตาให้ค้าขายดีก็ได้ลองฝึกดูนะลองหาบทพระคาถาไหนที่เกี่ยวกับเรื่องของเมตตาค้าขายเอามาท่องก่อนออกจะไปทำงานออกบ้านอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่อาจารย์ยังมองเห็นในเรื่องของการทำบุญในลักษณะของการใส่บาตรเพื่อเสริมดวงทำให้การงานมันไหลมันคล่องมันทำแล้วมีโอกาสสำเร็จได้ไวก็ช่วยได้ในส่วนของเรื่องการเงินเดือนนี้ยังเป็นเดือนที่พวกท่านยังอาจจะต้องหมุนเงินเนื่องจากค่าใช้จ่ายที่เคยใช้ก่อนหน้านั้นอย่างเช่นอาจจะมีงานมงคลสมรสหรืองานแต่งก่อนหน้านั้นนะอาจจะเป็นจะต้องหมุนเงินเพื่อไปเคลียร์ของเก่าหรือชำระหนี้เก่าหรือบางคนอาจจะอยากลงทุนก็เลยจำเป็นจะต้องหมุนเงินในลักษณะที่เอามาลงทุนส่วนหนึ่งแล้วเอาไว้ใช้ส่วนหนึ่งด้วยก็ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับคนที่อยากจะลงทุนก็พยายามลองดูซิว่าจะทำบัญชีหรือจะเก็บเงินได้มากขึ้นยังไงอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ใช้ความสามารถความอย่างรู้ของเราในลักษณะของการแก้ปัญหาช่วยในเรื่องของการให้สามารถบริหารจัดการเงินที่เป็นรายรับของเราให้มันพอให้มันเหลือหรือให้มันพอเก็บได้ก็ได้ตั้งเป้าไว้แบบนี้ให้สิ้นปีนี้มีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งเพื่อไว้ใช้ลงทุนในปีหน้าก็ได้ในส่วนของเรื่องความรักก็อย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกกล่าวไปเบื้องต้นก็คือจะมีในลักษณะของบางคนที่เพิ่งแต่งงานหรือสมรสก็จะมีในลักษณะของการที่จะมีโอกาสในเรื่องของในลักษณะของการผูกติดกันในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์หรือความที่เป็นลักษณะเจ้าเข้าเจ้าของการก็ต้องระวังในเรื่องของความหึงหวงความที่จะทำให้เสียงานในลักษณะโทรเช็คการโทรตามกันอันนี้อาจารย์ก็อยากให้ระวังในผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันด้วยแล้วก็ให้บริหารเรื่องของการจ่ายหนี้ในเรื่องของการที่เราไปแต่งงานหรือมีงานมงคลต่างๆเข้ามาแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการมีปากเสียงกันเบื้องต้นสำหรับผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันในคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่นะส่วนคนที่ยังโสดก็ให้รอไปก่อนใช้คำว่ารอไปก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าน่าจะมีคนที่เข้ามาตอนนี้ให้โฟกัสในเรื่องความสำเร็จของงานก่อนให้โฟกัสในเรื่องของการหมุนเงินหรือการเก็บเงินให้ปีหน้ามีเงินเก็บขึ้นมาก่อนเพราะเราจะมีโอกาสต่อยอดได้ในปีหน้านั่นเองข้อแนะนำเพิ่มหรือข้อแนะนำเสริมที่ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณได้บอกกล่าวผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันก็คือให้พยายามทำตัวเป็นเด็กดีในลักษณะของการไม่โต้แย้งกับบุพการีหรือบิดามารดาเราไม่โต้แย้งกับเจ้านายเราหรือผู้ที่อยู่เหนือกว่าเราทำหน้าที่ของท่านตามคำสั่งไปก่อนในช่วงนี้แล้วก็หมั่นทำบุญที่เกี่ยวกับการทำทานการใส่บาตรการบริจาคตู้หยอดก็ได้ในลักษณะมูลนิธิหรือเด็กไร้ญาติเด็กพิการได้ทั้งนั้นเลยเพื่อเสริมดวงก่อนแล้วพยายามเปลี่ยน mindset ในเรื่องของความเสียใจหรือความรู้สึกย่ำแย่ให้หมดไปเพราะเดี๋ยวจะมีงานใหม่ๆเข้ามาในเดือน7เดือนกรกฎาค เริ่มต้นจะเริ่มมีงานที่หลากหลายขึ้นเริ่มมีงานที่ให้รับผิดชอบมากขึ้นนั่นเองช่วงนี้จะเป็นช่วงที่พวกท่านต้องสะสมแรงบุญไว้ก่อนอาจารย์เชื่อว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะในหลังจากเดือน6ไปแล้วก็คือเริ่มเดือน7เดือน8เดือน9นั่นเองแล้วเดี๋ยวลองมาฟังคลิปต่อไปของอาจารย์เพื่อทำนายให้พวกท่านในเดือนกรกฎาคมดูซิว่ามันจะดีในรูปแบบไหนจะได้เอาไว้ใช้ให้เป็นประโยชน์กับพวกท่านด้วยก็ขอสรุปลัคนาราศีกันนะในเดือน6เดือนมิถุนายนให้ฟังหลักๆก็คืองานมีโอกาสสำเร็จให้พวกท่านอย่าลังเลอย่าดูถูกความสามารถตัวเองอย่ารู้สึกว่าทำไม่ได้แล้วก็ประคับประคองเรื่องการเงินก่อนใช้หนี้เก่าให้เรียบร้อยหาวิธีเก็บเงินให้ได้ถึงปลายปีว่าให้มีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งในเรื่องของคู่รักหรือแฟนก็พยายามประคับประคองความรู้สึกกันพยายามอย่าหึงอย่าหวงกันบ่อยมันจะเสียถึงงานด้วยอันนี้ก็ฝากไว้ก็ขออนุญาตตรวจดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันเดือนมิถุนายนแต่เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามฟังอาจารย์อยู่จนถึงตอนนี้ขอให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้อาจารย์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจครับให้อาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาเป็นกำลังใจให้ศิษยานุศิษย์หรือผู้ที่ทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ท่านอยู่แล้วก็จะได้เป็นการบอกบุญหรือเป็นการเฝ้าระวังว่าในเดือนต่อๆไปลัคนาราศีของท่านจะมีคำแนะนำแบบไหนให้ท่านดูเพื่อให้เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตหรือการแก้ปัญหาก็ได้ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณบ้านสุวรรณบัญชาให้พรหรืออวยพรกับทุกคนทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้หรือรับชมคลิปนี้อยู่ก็ตามขอให้อุปสรรคใดๆขอให้หมดไปขอให้มลายหายไปขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคล ขอให้เจอแต่ความสำเร็จขอให้ทำสิ่งใดก็สมความปรารถนาสำเร็จทุกประการแล้วก็ขอให้รวยรับทรัพย์ทั่วหน้าทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ